กระทรวงการคลังร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยและสถาบันการเงินทุกแห่งได้ปรับระบบการชำระเงินใหม่นะคะโดยลดการใช้เงินสดมาเป็นการทำธุรกรรมผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็มั่นใจนะคะว่าเป็นระบบที่ดีที่สุดในโลกคาดการณ์นะคะว่าจะเริ่มใช้ได้กลางปีหน้าค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเชิญผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยและผู้บริหารระดับสูงของธนาคารพาณิชย์และธนาคารเฉพาะกิจของรัฐทุกแห่งเข้าประชุมเพื่อหารือแนวทางผลักดันนโยบายปฏิรูประบบชำระเงินของชาติหรือ National E-Payment หลังจากที่เตรียมเสนอร่างพระราชบัญญัติระบบชำระเงินฉบับใหม่เข้าสู่การพิจารณาในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกนะคะว่ารัฐบาลตั้งเป้าหมายว่า จะสามารถใช้ระบบนี้ได้ตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเสร็จสมบูรณ์ภายในปลายปีหน้าโดยประชาชนสามารถใช้บัตรประชาชนหรือหมายเลขโทรศัพท์ในการทำธุรกรรมการเงินหรือรับบริการความช่วยเหลือจากภาครัฐเนื่องจากรัฐบาลกำหนดโครงการภายใต้แผนปรับปรุงระบบ e-payment ห้า โครงการใหญ่แบ่งเป็นการทำให้ประชาชนสามารถโอนเงินจากบัญชีโดยใช้รหัสอะไรก็ได้เพื่อชำระเงินโดยไม่จำเป็นต้องเปิดบัญชีกับธนาคาร แล้วก็การทำให้ทุกร้านค้าที่จดทะเบียนกับกระทรวงพาณิชย์ต้องมีเครื่องรับบัตรหรือ อี ดี ซี เพิ่ม สอง ล้านเครื่องจากปัจจุบันมีเพียง สามแสน เครื่องเท่านั้นโดยเครื่องนี้นะคะต้องสามารถรับชำระเงินได้ตั้งแต่ ยี่สิบ บาทขึ้นไปและค่าธรรมเนียมต้องไม่แพงค่ะ ลงทุนระบบเชื่อมโยงข้อมูลกับระบบภาษีของกรมสรรพากรซึ่งต้องบันทึกภาษีซื้อภาษีขายทุกรายการต้องบันทึกลงคอมพิวเตอร์เพื่อลดช่องโหว่การหนีภาษีและการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บภาษีคาดว่าจะสามารถขยายฐานภาษีได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนล้านบาทโดยไม่ต้องขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่ม มีการลงทะเบียนคนจนเพื่อให้ประชาชนสามารถใช้บัตรประชาชนที่เชื่อมกับระบบ e-payment สามารถรับเบี้ยเลี้ยงคนชราตลอดจนการใช้รถเมล์รถไฟฟรีด้วยรวมไปถึงการส่งเสริมการใช้ e-payment โดยอาจจะมีการจูงใจด้วยการนำใบเสร็จมาจับรางวัลผูกกับการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
ผมเชื่อว่าถ้าโครงการนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นก้าวใหม่ของประเทศไทยนะครับที่จะ ก้าวไปข้างหน้าแล้วก็ โครงการนี้ก็จะทำให้ ประเทศไทยเนี่ย มีระบบซึ่ง เหนือกว่า หลายๆประเทศในโลกนี้ นะฮะเจ้าหน้าที่ที่ทำในเรื่องนี้เขาบอกว่าอันนี้จะเป็นระบบที่ดีที่สุดในโลก นะครับก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็คงจะเป็นพื้นฐานที่จะเราจะ ก้าวต่อไปนะครับในอนาคตโดยเฉพาะ ทำให้ ระบบการเงินของเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะแข่งขันกับ ต่างประเทศได้นะครับ
นายวิรไทสันติประภพผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยบอกนะคะว่าระบบนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงประเทศครั้งสำคัญ ซึ่งแบงก์ชาติจะให้ความสำคัญในการกำกับสถาบันการเงินและการดูแลความปลอดภัยข้อมูลของประชาชนเป็นเรื่องหลัก และการร่วมมือดำเนินโครงการดังกล่าว ขณะที่นายบุญทักษ์หวังเจริญประธานสมาคมธนาคารไทยบอกนะคะว่าหากดำเนินการโครงการนี้ได้อย่างสมบูรณ์จะช่วยให้การทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆในประเทศประหยัดต้นทุนจากการใช้เช็คหรือใช้เงินสดในการชำระสินค้าไม่ต่ำกว่าปีละ หนึ่งแสนล้านบาทหรือประมาณร้อยละหนึ่งของ จี ดี พี พร้อมกับประเมินด้วยนะคะว่าอาจใช้เงินลงทุน ยกเครื่องระบบ e-payment ทั้งหมดประมาณ สามพัน ถึง สามหมื่น ล้านบาทค่ะ